หมวด 9 การอุทธรณ์และการร้องทุกข์ มาตรา 121 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ใดถูกสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือน หรือลดเงินเดือน ให้มีสิทธิอุทธรณ์ต่ออำเภอกรัมคอสเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอกรัมคอสที่กคอสตั้ง หรือกคอสแล้วแต่กรณี ภายใน 30 วันนับ แต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งคำว่า เงินเดือนแก้ไขเพิ่มเติม โดยข้อ 7 แห่งคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 162560 เรื่อง การบริหารงานบุคคลของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มาตรา 122 ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาผู้ใด ถูกสั่งลงโทษปลดออกไล่ออก หรือถูกสั่งให้ออกจากราชการ ให้มีสิทธิอุทธรณ์หรือร้องทุกข์แล้วแต่กรณีต่อกคสภายใน 30 วันนับ แต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่ง และให้กคสพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 90 วัน มาตรา 123 ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาผู้ใดเห็นว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือมีความคับข้องใจเนื่องจากการกระทำของผู้บังคับบัญชา หรือการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย ให้ผู้นั้นมีสิทธิร้องทุกข์ต่ออำเภอกรัมคอส เขตพื้นที่การศึกษาอำเภอกรัมคอส ที่คอส ตั้ง หรือกคส แล้วแต่กรณี ในกรณีที่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาผู้ใดเห็นว่าอำเภอกะคอส เขตพื้นที่การศึกษา หรืออำเภอกรัมคอส ที่กคอส ตั้งมีมติไม่ถูกต้อง หรือไม่เป็นธรรม ให้ผู้นั้นมีสิทธิร้องทุกข์ต่อกคส 22 มติของกคสอามวรรค2ให้เป็นที่สุด 23 มาตรา 124 หลักเกณฑ์ และวิธีการในเรื่องที่เกี่ยวกับการอุทธรณ์และพิจารณาอุทธรณ์และการร้องทุกข์และพิจารณาร้องทุกข์อามมาตรา 121 มาตรา 122 และมาตรา 123 ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกคสในการพิจารณาอุทธรณ์หรือร้องทุกข์เมื่ออำเภอกะคอส เขตพื้นที่การศึกษา หรืออำเภอกรัมคอสที่กคสตั้ง หรือกคส แล้วแต่กรณีได้มีมติเป็นประการใดแล้ว ให้ผู้มีอำนาจอามมาตรา 53 สั่ง หรือปฏิบัติไปอามนั้น ในกรณีที่สั่งให้ผู้อุทธรณ์หรือผู้ร้องทุกข์กลับเข้ารับราชการ ให้นำมาตรา 103 มาใช้บังคับโดยอนุโลม มาตรา 125 เมื่ออำเภอกรัมคอส เขตพื้นที่การศึกษา หรืออำเภอกรัมคอส ที่กคสตั้ง หรือกคสแล้วแต่กรณีได้วินิจฉัยอุทธรณ์หรือร้องทุกข์อามมาตรา 121 หรือมาตรา 122 แล้ว ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ใดเห็นว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือกรณีที่มิได้บัญญัติให้มีสิทธิอุทธรณ์หรือร้องทุกข์ตามหมวดนี้ ผู้นั้นย่อมมีสิทธิที่จะฟ้องร้องคดีต่อศาลปกครองได้ ภายในกำหนดระยะเวลาที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง เมื่อศาลปกครองมีคำพิพากษา หรือคำสั่งเป็นประการใดแล้ว ให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการแก้ไขคำสั่งไปอามนั้น มาตรา 126 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งโอนมาจากพนักงานส่วนท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น หรือข้าราชการตามมาตรา 58 ผู้ใดถูกสั่งลงโทษทางวินัยอยู่ก่อนวันโอนมาบรรจุ และผู้นั้นมีสิทธิอุทธรณ์ได้ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น หรือกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการที่โอนมา แต่ยังไม่ได้ใช้สิทธิอุทธรณ์ตามกฎหมายดังกล่าวก็ให้ผู้นั้นมีสิทธิอุทธรณ์ตามหมวดนี้ได้ แต่ถ้าผู้นั้นได้ใช้สิทธิอุทธรณ์ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น หรือกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการที่โอนมาไว้แล้ว และในวันที่ผู้นั้นได้โอนมาบรรจุเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์ยังไม่แล้วเสร็จ ก็ให้ส่งเรื่องให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา 121 เป็นผู้พิจารณาอุทธรณ์